ลาดมีเราเด่นสุดอะพี่ไม่ค่อยมีเราแก๊ปเกิบมาเดินเล่น สวัสดีครับ
เอฟ ซี พี่เป้นะครับนี่
สู้ๆนะสู้ๆนะ เฮ้ยสู้ๆครับสู้ๆนะ เป็นเขาไม่ได้ยินแน่เลย
ได้น่าจะไม่ได้ยิน
เขาแบบว่าอืม อันนี้วิ่งอยู่แถวไหนครับไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินนะครับเราก็ต้องพิมพ์คุยแบบนี้เอานะครับ
อืมเซ็นทรัล
โอ้เป็นท่านเมืองชน้นู่นโอ้ไกลแล้วเนี่ยพี่
โอ อืม
อ๋อบ้านอยู่นี่บ้านเขาอยู่นี่ครับแล้วเขาไม่ได้ยินนะ
อืม อืม
สู้ๆนะครับ ได้นี่ได้กี่บาทแล้วเนี่ยวันนี้
สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทโอ้ยหกร้อยสิ้บสุดยอด
โอ ยเติมเติมให้เติมให้เติมให้ เติมให้อีกสองร้อยเป็นแปด
โอ้ยสุดยอดเลย
แปดร้อยละ เยี่ยมครับ